เช่นถ้าต่างด้าวถือทะเบียนสมรสกับคนไทยแต่งงานกับคนไทยแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วไม่ต่ออายุวีซ่าได้ไหมคะ
ไม่ได้ คือบางคนอาจจะแบบว่าโอ๊ยฉันได้ทะเบียนสมรสแล้วฉันก็อยู่ได้สิอะไรเงี้ยความจริงคือมันมันไม่มันไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ
อืม อ่า
ประเทศไทยไม่ได้มีอะไรให้เปลี่ยนสัญชาติง่ายขนาดนั้น อย่างที่เคยบอกว่าสัญชาติไทยเปลี่ยนยากที่สุดแล้ว
อืม
จดทะเบียนสมรสแล้วยังต้องทำงานอยู่ดี เพราะเขาก็ต้องการรายได้ เขาก็ต้องทำ work permit ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยต่อเนื่องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆตราบใดที่เขายังทำงานอยู่ก็อีกแบบหนึ่งก็คือจดทะเบียนสมรสแล้วไม่ต้องทำงานแล้วแต่เขาก็ต้องการวีซ่าที่อยู่อาศัยระยะยาว เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องต่ออายุไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะได้วีซ่าที่อยู่ถาวร อันนี้ก็คือแล้วแต่กฎระเบียบกฎเกณฑ์ตัวนี้ก็คือต้องไปศึกษากันหน่อยตัวนี้ผมก็ไม่ได้ศึกษามาไม่ได้มีเคสมาให้ทำด้วย แล้วเราก็ไม่ได้รับทำเคสแบบวีซ่าระยะยาวที่ไม่ใช่ทำงาน ส่วนใหญ่ก็คือของผมจะเป็นวีซ่าทำงานอย่างเดียวเลยถ้าง่ายที่สุดก็คือการต่อวีซ่าทำงานไปเรื่อยๆก็จะดีที่สุด คนอาจจะแบบชะล่าใจอย่างเงี้ยเออแล้วทำให้ตัวเองขาด
อืม
ปรากฏว่าเอ้าขาดเสร็จปุ๊บยังไงอ่ะก็โดนส่งกลับนะครับ เสียเวลาเสียเงินเสียทองกันอีก มันต้องต้องทำตามกฎหมายดีๆ